ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปหาเจมาจากเมืองกาญนะครับ เจเพิ่นได้ตัวใดมาเข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันนะครับ ได้ข่าวว่าเลขวิ่งของเจ เข้าดีนะครับงวดนี้เพิ่นจะวิ่งตัวใดมาเข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแก่ทางช่องทองใสพารวยนะครับสำหรับ เจเมืองกาญจน์นะครับเอามาเข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ ครับสวัสดีครับเจ
โอ้ยสวัสดี
เมืองกาญจน์
บอกว่าอย่าทายอย่าทายอย่าทายว่าสั่น
เอาได้ตัวใดได้ตัวใดแท้ๆได้ตัวใดแท้ๆนี่ไอ้เฮ็ดหยัง
บอกว่าอย่าทาย
เด่นหยังก็เด่นหยังก็ครับ
แต่ยังว่าเด่น1 กับ 2
เด่น1กับ2นะครับงวดผ่านมาเด่นหยังก็
1 กับ 9
แน่เขาเก้า
เออ มันลงล่างเด้เก่าลงล่างอ่ะ
ครับผม
เออลงกะลงล่าง
เอางวดนี้
วันนี้1 กับ 2นะไม่รู้ว่าจะขึ้นบนหรือขึ้นล่าง
1กับ 2จะอยู่บนหรืออยู่ล่างก็มาลุ้นกันนะครับ
เออนี่แหละแต่มาแน่ๆสองตัวเนี่ยบ่พลาด
ครับผม
บ่พลาดแน่นอน
มาแน่2ตัว
มาแน่นอนสองตัวนี้แน่ตัวปึ๊ก
บนกับล่างนะครับ ครับสำหรับ เจเมืองกาญจน์เนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้สัมผัสแค่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเสียงเพลงดังขึ้นนะครับ ก็เลยได้คุยกันธรรมดาเนาะครับเนาะบ่สามารถถ่ายทำได้นะครับเพราะว่าเสียงเพลงดังนะครับ กลัวจะติดลิขสิทธิ์นะครับก็เลย บ่ได้สนทนากับเจอีกนะครับ ก็ได้สนทนากันนอกรอบนะครับ แล้วเจเพิ่นก็บอกว่า ตัวเลขแนวทางนี้นะครับเพิ่นก็เคยได้อยู่เรื่อยนะครับแต่ว่าก็พยายามเกี่ยวกับการจับคู่นะครับ การจับคู่ ถ้าจับบ่ พลาดนี่เขาอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเลขเด่นของเพิ่น บ่เคยพลาดนะครับ เด่น2ตัวไม่เคยพลาดนะครับยกเว้นแต่ว่า จะจับคู่ได้ตรงบ่นะครับ สำหรับวิ่งสูตรวิ่งสูตรเด่น พลาดยากนะครับ ส่วนจับคู่นะครับเดี๋ยวนะครับ ส่วนจับคู่เจเพิ่นกะ บอกว่า ให้จับคู่ แบบนี้นะครับก็คุยกันนอกรอบเนาะครับเพราะว่า เสียงเพลงดังนะครับ เด่นคือเด่น1กับ2 เด่น1กับ2บ่ระบุบนล่างนะครับเพราะว่าบางครั้งเจ้เพิ่นบอกว่า ระบุล่างดันไปออกบนนะครับระบุบนดันออกล่างนะครับก็เลย ให้ เอาทั้งบนล่างไว้เลยนะครับ FC ทุกท่านครับ สำหรับ1ถ้า1มานะครับ ก็จะมี15 17 19ถ้า2มานะครับ ก็จะมี25 26 28 29นะครับ ถ้า2มาจะมาได้4หางนะครับ ถ้า1มาจะมาได้3หางนะครับ ก็คือ15 17 19นะครับ เห็นกันชัดไหมครับ15 17 19ถ้า2มานะครับ ถ้า2มานี่ก็คือ25 26 28 29เจ๊เมืองกาญจน์เนี่ยนะครับ เจ๊เมืองกาญจน์ เจ๊เมืองกาญจน์ปล่อยแล้ว โทษขออภัยนะครับ ปล่อยแล้ว16/5 /65 มาเจ็ดหางนะครับ มีสิทธิ์ มีโอกาสมาบนล่างได้นะครับสำหรับ ของเจ้เมืองกาญจน์นะครับ มักชอบกันบ่นะครับ FC ทุกท่านครับ ซึ่งเจ้เพิ่นก็บอกว่าในงวด ที่ผ่านมาแล้วก็งวดก่อนๆนะครับ เพิ่นก็ จะเด่นอยู่ที่1กับ9มา2งวดนะครับ ในครั้งนั้น1กับ9จับคู่กันมาเลยนะครับ19นะครับ ต่อมานะครับ เจ้เพิ่นให้ มา1กับ9อีก กับมา09เนาะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้า09ในงวดนี้มา1กับ2นะครับ มา1กับ2 15 17 19 2มาก็25 26 28 29นะครับ ลองเบิ่งนะครับว่าจะเข้าของเจเมืองกาญจน์บอนะครับ ซึ่ง นะครับ เจเมืองกาญจน์นี้ เพิ่นเคยได้อยู่เรื่อยนะครับ เพิ่นก็บ่อยาก ออกสื่อปานใดเนาะครับเนาะเพิ่นก็ยังอยากอายอยู่เพิ่นก็บอกว่าอยากให้เอาแต่ตัวเลขแนวทางมาฝาก FC นะครับเนาะแต่แอดก็เลยขอลองเพิ่น ไว้ออกจักหน่อยนะครับก็บังเอิญนะครับ ได้ออกแค่แป๊บเดียวนะครับ เสียงเพลงก็ดังขึ้น นะครับ อยู่ที่บ้านงาน ขึ้นบ้านใหม่นะครับเนาะก็เลย ได้เสียงของเจเล็กน้อยนะครับ ส่วน สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ถ้าเจไม่กลับเมืองกาญจน์ก่อนนะครับ ก็คงจะได้สรุปโค้งสุดท้ายกับเจอีกเนาะครับเนาะ คงจะได้ แนวทางสรุปโค้งสุดท้ายอีกรอบนึง สำหรับของเจเมืองกาญจน์นะครับ เพิ่นก็บอกว่า3ตัวถ้า3ตัวก็ให้จับใส่กันเอานะครับ จับใส่กันเป็นต้นว่า517 917หรือว่า719ประมาณนี้เนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ให้จับใส่กัน คือจับประกบคู่กันอีกก็อยู่ในบริเวณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับตัวอย่าง อย่างนี้นะครับ517 519ประมาณนี้นะครับ หรือว่า719 179หรือว่า197ประมาณนี้นะครับ ก็คือให้จับใส่กันอยู่ในนี้นะครับสำหรับ ท่านใดที่อยากได้3ตัวนะครับ ก็ให้จับใส่กันเอาเนาะครับเนาะ จับใส่กันแล้วก็ค่อยยังไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 65 นะครับ ทางช่องนะครับสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดขัดกระพานนะครับ แต่ว่าส่วน 7997 นี่นะครับในพื้นที่อันใกล้เคียงนี่บ่มีแล้วครับฉลากหมดแล้วนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่อยู่ ห่างไกลนะครับถ้าเห็นตัวเลขแนวทาง ที่มีลงท้ายด้วย719หรือว่า197 179นะครับ ก็ ลองหยิบจับไว้สักใบสองใบนะครับเนาะ เพื่อเป็นตัวเลขที่มีรางวัล ในงวดนี้นะครับเพราะว่าแถวนี้บ่มีขายแล้วนะครับสำหรับ7997นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับตามต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจแก่ทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ โชคดีมีชัยกันทุกท่านสวัสดีครับผม